ได้กลิ่นผมแล้วครับ ได้กลิ่นผมแล้วนะ หันมาเลยนะครับ ได้กลิ่น <laughs> ได้กลิ่นผมหันมาเลยครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ ว่าจะมา จอบแนมพ่อใหญ่ซะหน่อยนะครับ ไม่มีคนอยู่อีกแล้วนะครับ ไม่รู้ไปไหนนะครับตาอิ่ม พามาดูพ่อใหญ่นะครับ ดูพ่อใหญ่สีดอคำแสน ทำไมอาหารไม่ค่อยกินนะครับเนี่ย โอ้ อ้าว อ้าว ตกมันนะครับนี่ ช้างตกมันนะครับ แต่นิสัยดีนะครับ เหมือนกับมีอะไรผิดบางอย่างนะครับ ผิดปกติบางอย่าง พ่อใหญ่มีอาการแปลกๆนะครับนี่ น่าจะเป็นวัว หรือช้างเดินอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่ น้ำมันยังไหลเลยครับเนี่ย ก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนกลับบ้าน เลยแวะมาเล่นกับพ่อใหญ่ซะหน่อยนะครับ น่าจะไม่ค่อยกินอาหารแล้วครับดู เพราะว่า ถ้าเขาหิวเขาจะมาขอผมเลยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คุณย่าต้อยนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ พามาเล่นกับพ่อใหญ่สักหน่อยนะครับ ช้างตกมันนิสัยดีนะครับ อีกหนึ่งเชือก ที่ควาญเข้าได้ และผมก็เข้าได้นะครับนี่ รู้สึกว่าจะไม่หิวนะครับ พ่อใหญ่จะไม่หิวแล้ว ดูทรงเหมือนกับจะตื่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จะมีเสียงวัวหรือว่าเสียงช้างเดินฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆนะครับ พามารับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ วันนี้ไม่มีคลิปเย็นนะครับ ก็เลยมาถ่ายแบบไลฟ์สดให้ได้รับชมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานแจกสับปะรดกันนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ ทุกครั้งที่ผมมาพ่อใหญ่จะสนใจผมนะครับ ขออาหารประจำ แต่วันนี้พ่อใหญ่ไม่สนใจนะครับ พ่อใหญ่หันหลังให้แล้วก็จะมีอาการอยากไปฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ตาอิ่มก็ไม่อยู่นะครับ ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับ เปิดบ้านทิ้งไว้อีกนะครับตาอิ่ม เห็นแต่มอ เห็นแต่แมงกะไซนะครับ โอ้ ดูนะครับ ยังไหลอยู่นะครับนะ ขาเปียกหมดแล้วครับพ่อใหญ่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่าน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ มีอาการผิดปกตินะครับพ่อใหญ่วันนี้ หันไปฝั่งนู้นตลอดเลยอาหารก็ไม่หิวนะครับ อาหารก็ไม่หิว มองดูเป็นยังไงวันนี้ หุ่นก็ อ้วนกลมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับพ่อใหญ่ อ้วนกลมเช่นเคย หันหน้าไปฝั่งนู้นอย่างเดียวนะครับ ดูนะครับสังเกตดูขานะครับไหล นะครับน้ำมันไหลนะครับ น้ำมันไหลอยู่ตลอดเลยครับ ครับผมไม่รู้นะครับว่าฝั่งนู้นมีอะไรหรือเปล่าระแวงอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จะมีวัวหรือเปล่านะครับตอนค่ำๆหรือช้างเดินกลับนะครับ แกจะสนใจฝั่งนู้นนะครับ ทุกครั้งไม่สนใจฝั่งนู้นนะครับ ถ้าตาอิ่มมานี่จะหันมาอย่างเร็วนะครับตอนนี้ตาอิ่มไม่อยู่นะครับ พามาเยี่ยมมารับชมนะครับมาดูพ่อใหญ่ เห็นว่าอีกไม่กี่วันพายุจะเข้านะครับ น่าจะมีวัวนะครับ น่าจะมีวัวเดินอยู่ฝั่งนู้น น้ำมันนะครับนี่นั่นคือน้ำมันช้างนะครับนี่ ยิ่งค่ำยิ่งไหลนะครับตาอิ่มบอก อ๋อ เสียงตาอิ่มมาพอดีแล้วครับ เสียงตาอิ่มมาพอดีแล้วครับ เห็นไหมครับตาอิ่มมาปั๊บหันเลยนะครับ นี่ครับเห็นตาอิ่มมาก็หันเลยนะครับ ดูครับน้ำมันไหลครับน้ำมันไหลแล้ว ทำไมยืดออกเป็นทางเลย ไปไหนมา เอาไว้ อ๋อ
คือหมดเลยรู้หาออก
อ๋อ เขาตื่นไม่ยังเขาคือหันไปทางคุณแต่
สร้างเขาโอ้สร้าง
บ่เห็นตื่นไปทางคุณเป็นเกือบ5 นาทีได้ อ๋อ น้ำมันไหลตลอดเลยนะครับ
โอ้แต่ว่าน้ำมันแห้ง ไปหาอ้อย
ได้บ่
บ่ เอาหมด
ต้องบอกว่า
ไปไกลเดี๋ยวไปอีก
เป็นไงน้ำขึ้นแห้งบ่
น้ำเต็มเลยแล้วน้ำขึ้นเต็มเลยน้ำขึ้นฮอดได้แล้ว
มองล้าน น้ำมานะครับเพราะว่าน้ำ ทะลุฝั่งทะลุนะครับมาแล้วนะครับ ภาพไม่สวยตรงนี้ภาพไม่สวยครับ อยู่ตรงที่ร่ม นี่พ่อใหญ่ โอ้โห ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวได้กิน ดูทรงไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับนี่ถ้าหิวจะขอผมอยู่นะครับ ก็มีต้นสับปะรดอยู่นะครับวางตรงนี้อยู่ ถ้าหิวผมก็จะโยนให้อยู่นะครับ มาดูพ่อใหญ่ ช้างตกมันนิสัยดีนะครับนี่ เห็นตาอิ่มไม่ได้นะครับ เห็นตาอิ่มนี่ งอนใส่มี งอนใส่นะครับ อยากให้ตาอิ่มป้อนนะครับ สงสัยช้างหรือวัวอยู่ฝั่งนู้นแน่นอนนะครับ ทำให้พ่อใหญ่มีกังวลนะครับเนี่ย แต่หุ่นยังอ้วนกลมเหมือนเดิมนะครับเนี่ย หุ่นอ้วนกลมเหมือนเดิม น้ำมันก็ไหลอยู่ครับ ไหลมากด้วย แต่นิสัยดีนะครับนิสัยดี เข้ามาแล้วร่วมพูดคุยกันได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ แบบเลยนะครับ ต้องรอรับชมนะครับปีนี้นะครับจะใช้เวลา นานแค่ไหนนะครับสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็3ก๊อกกันเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้ต้องรอดูนะครับจะมีก๊อก2ก๊อก3หรือไม่นะครับตอนนี้ตาอิ่มก็พยายามหาต้นอ้อยนะครับ เพื่อจะให้เขาได้รับประทานแล้วก็จะ ขับน้ำมันออกให้เยอะที่สุดนะครับ ไม่อยากให้มีก๊อก2ก๊อก3นะครับเป็นอันตรายต่อควานด้วยนะครับผม
นี่แต่คือไม้นี่ปลอดภัยนี่
บ่ได้ไปหาปูหาปลาเขาบ่
พอแล้วเป็นยังไงที่
น้ำมาหลายแห้งว่าซั่น
โอ้เต็มเลยนะท้อง มาทองมาเต็มเลย
น้ำมาจากคลอง
มาจากคุณแล้วมา
จากข้างบน
ไหลลงไปแม่น้ำมูล
บ่รู้ว่าเขื่อนย่างเขาเปิดหรือเปล่า
เต็มแล้วแต่ก็น้ำมูลกับแม่น้ำชีมูลปะทะกันก็ทะลักเขาบอลจอยไหลสุดแหละ
บ่ น้ำชีก็ไหลมาแล้ว
ครับ
ผมก็ได้เวลา
แต่ว่าตก
แล้ว
ทางอื่นแต่ว่ามาท่วมทางพี่ครับ
นะครับผมก็ได้เวลาจะไป fishing แล้วนะครับ fishing นะครับ รอเวลาเหมือนกันนะครับ ไปชาร์จแบตนะครับให้ตัวเองบ้างนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่ นะครับรอดูนะครับปีนี้จะ กี่เดือนผมว่าไม่ต่ำกว่า4 เดือนนะครับ แล้วผมว่าต้องมีก๊อก2แน่นอน เพราะว่าปีที่แล้วก๊อก3นะครับ
ก็ แล่นหาหญ้าแล่นหาอ้อยอัดออกให้หมดอยู่นี่
นั่นแหละครับพยายาม
พยายามนะครับหญ้านี่กินหลายนะครับ มือนึงเนี่ย3-4เนี่ย คันรถไถครับ
พยายาม ไม่อยากให้เขาตกหลายรอบเนาะ
ต้องให้กิน ครับ
อยากให้ตกรอบเดียว
เห็นไหมเปลืองหญ้าเปลืองหญ้าเปลืองอ้อยมื้อนี้ก็วิ่งไปหาอ้อยอยู่
ครับ ตกรอบเดียวไปแล้วๆเลยนะครับ
ครับ
พยายามหา
ถ้ากินน้อยก็มันบ่ค่อยไหลนะครับแต่ว่าหันกินหลายๆเนี่ยโอ้ไหลนี่เห็นบ่นี่ครับเบิ่งพื้นที่ได้เลยครับ
แม่นนะครับ มีแต่ห้อย
ครับ
ไอ้ที่เปียกเนี่ย
ถ้าว่าเราอัดปุ๊บจะไหลจวกจวกเลยแหละ
นะครับ ไอ้ที่เปียกแม่นหมดนะครับ
โอ้ยเนี่ยครับ กำลังหาวิธีหาทรายเขาอยู่
ผมมานานแล้วผมมายืนจอบอย่างนี้เขาคือหันไปทางพุ่นเนาะผมว่า เขาคือหันไป
หมูเขาหลายเด้นะหมูก็มีหมูก็มี
อ๋อ สั่งมาใหม่ก็ตรงนี้ก็มี2เชือกนะครับหน้าบ้านของตาอิม
นี่ก็มาหันไปหันมาอยู่
เขาอา จจะได้กินก็ได้นะครับอาจจะได้กินนะครับ อาจจะได้กิน
เมื่อคืนไม่แน่นอน
อาจจะได้กินตัวเมียนะครับ
มันได้เข้ามาเด้เมื่อคืนเข้ามาจากตุ่ม2-3 ตุ่มบ่ได้นอนเห็นมายืนรับ
นะครับ
นี่ยืนรับอยู่
โอ้ยุงก็เริ่มเยอะนะครับนี่นะครับพามาเยี่ยมมารับชมนะครับพ่อใหญ่
เดี๋ยวก็ถึงฤดูก่อไฟแล้ว
นะครับนี่หุ่นยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับใหญ่มากๆนะครับสีดอเชือกนี้นะครับใหญ่สุดๆในจังหวัดสุรินทร์ก็ว่าได้แล้วนะครับ ไม่เห็นตัวไหนใหญ่เท่านี้มาก่อนนะครับด้วยพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเลี้ยงพ่อใหญ่ดีนะครับก็ให้เขาอุดมสมบูรณ์นะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับทุกคะแนน
ถ้าอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวก็โอ้
ทุกๆสิ่ง นะครับ ทุกๆอย่างนะครับที่มอบให้กับพ่อใหญ่นะครับรอดูนะครับน้ำมันยังไหลโจกโจกเลยครับ
สวย
<laughs> รอดูนะครับ
ไหลทั้งวันแหละ
รอดูว่าปีนี้ จะใช้เวลานาน แค่ไหนนะครับสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ รอติดตามรับชมผมก็จะอัปเดตข่าวสารให้รับชมเรื่อยๆนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเนาะโอกาสหน้านะครับ ว่าจะพามารับชม ว่ามาดูอาการเขาเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับผม
รอแต่บ่มา